รวยรวย ขอบคุณที่มาร่วมงานในวันนี้ ขอให้โชคดีมีชัยสวัสดี ให้มีกระตุงกระตังเต็มบัญชี คนโสดที่มีฮันนี่มาคอยเอาใจสักทีหน้าสวยเป๊ะปังดูมีพลังลูกหนี้คืนตังให้ในวันสองวันโบนัสสิ้นปีได้เงินเยอะๆไม่จนไม่เจ็บกันนะครับ ไม่จนไม่เจ็บกันนะครับนะครับครับโอฮะโอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอ ขอให้รวยขอให้รวย ให้ถูกหวยได้เป็นเศรษฐี ให้โชคดีโชคดีมีคนรักดีๆขอให้รวยขอให้รวย ขอให้รวยขอให้รวย ให้ถูกหวยได้เป็นเศรษฐี ให้โชคดีโชคดีมีคนรักดีๆขอให้รวยขอให้รวย รวยรวย
เกี่ยวจะนะเกี่ยวมาดองมาเกี่ยวกับพี่ได้เปล่าจ๊ะมาเกี่ยวจะนะเกี่ยวแค่อยากแค่มาเอี่ยวในหัวใจหน่อยนะ
เหลียวซ้ายเหลียวขวาถ้าน้องเหลียวมาพี่ก็สมหวังละเหลียวซ้ายเหลียวขวาขอเชิญแก้วตาเหลียวมาหน่อยนะ
เราคนจนหลงรักหน้ามนต์แต่คงไม่มอง จองจองจองได้เพียงแต่จองเพราะไม่มีสินสอดวอนวอนวอนในพระอวยพรให้มีเงินมีทอง
จะไปขอน้องไปขอน้องไปขอน้องนางแต่งงาน ขอให้รวยขอให้รวย ให้ถูกหวยได้เป็นเศรษฐี ให้โชคดีโชคดีมีคนรักดีๆขอให้รวยขอให้รวย ขอให้รวยขอให้รวย ให้ถูกหวยได้เป็นเศรษฐี ให้โชคดีโชคดีมีคนรักดีๆขอให้รวยขอให้รวย รวยรวย
เย้ สวัสดีครับต้อนรับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ไอซ์ศรัณยูนะฮะขอบคุณแดน
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
เซอร์ด้วยนะ
ไอซ์
ครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณแดนเซอร์
ขอบคุณไทยขอบคุณแบงค์
ขอบคุณแดน
ด้วย
ครับ
เซอร์ด้วยนะฮะโอ้โห
นะคะขอให้รวย
ขอบคุณครับ
ขอให้รวยนี่โอ้สาธุอย่างนี้เลย
เป็นคำที่ รู้สึกดีใจมากที่ได้ยินเช้าๆแบบนี้โอ้โห
ใช่ เพลงเป็นมงคลมากๆ
แล้วไม่ใช่
จริง
เลย
แค่รวยทรัพย์นะครับพี่ฝนนะครับ
ค่ะ
ขอให้รวยทรัพย์แล้วก็รวยสุขด้วยครับเต๋อ
โอ้โ
โอ้โห
ครับ
ห
happy มากๆแล้วก็จะมีแบบบางท่อนเนาะที่
สุดยอดเลย
ครับผม
เอาเพลงแม่ผึ้งมา
ครับ
ใช่ครับก็คือ
เรียบเรียงใหม่
ในท่อนฮุกเนี่ยเอาคำว่าขอให้รวยขอให้รวยกับให้โชคดีโชค
ครับ
อ
อ
ดีแล้วก็มาเรียบ
า
า
เรียงใหม่ใส่บริบทของ 2025 เข้าไป
ค่
ครับ
คนอยากรวยแบบถูกหวย
ะ
คนไปมูเพื่อความรัก
เออ อ
อา
<laughs> ก็ขอให้มีความรักดีๆให้ถูกหวยอะไรอย่างเงี้ย
า
นี่
ครับ
เปิดเพลง
รวยทรัพย์แล้วก็รวยสุขด้วยครับ
ทุกวัน
อ
ครับผม
ในช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะจะได้แบบรวยๆทั้งความสุขแล้วก็เงิน
า
สา
ทองนะคะ โดย
เออ
ธุ
เฉพาะวันที่1กับวันที่16นี่ต้องเปิดเลยนะคะ
ใช่ ใช่ไหมพี่ฝนคือ
ใช่ไหม
เออ
ตั้งใจทำเพลงนี้เพราะว่าไม่อยากให้เป็นเทศกาล
ครับ
ค่ะ
คือตอนแรกคุยกันว่าเอ๊ะจะสงกรานต์หรือเปล่าแต่ถ้าสมมติสงกรานต์คนจะเอ้ยเพลงนี้ของสงกรานต์แต่ไม่
อา
อืม
ใช่ครับเพลงนี้ของทุกวันที่1และทุกวันที่16
ค่ะ
ครับ กลางเดือนกับสิ้นเดือนนะครับหรือว่าต้นเดือน
ถูกต้องถูก
ดังนั้น
นั่นเอง
ต้อง
ก่อนจะวันที่1ก็ต้องเปิดก่อน
ครับ
ใช่
ก่อนจะวันที่16ก็ต้องเปิดก่อน
อา
ก็คือเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันเปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
เปิดทุก
เออ
เปิดได้ยาว
วันครับ
ๆ ทั้งปี
ใช่
ทั้งปีไปเลย
นะครับ
แล้วเขาก็ได้
ครับผม
featuring กับน้องแบมด้วยน้องๆวงแบม
ใช่น้องๆวงแบบก็คือทั้งน้องมางน้องเป่าแล้วก็น้องอาร์ตี้เป็นส่วนผสม
ค่ะ
ครับ
ที่ลงตัวมากมาจาก Lit Entertainment ของน้องโดมจารุ
อ
อา
วัฒน์
า
เป็น
แล้ว
ครับ
ยังไงบ้างทำงานกับร่วมกับน้อง
มา featuring กันได้เป็นไงครับ?
โอ้โหต้องบอกว่าพลังของ T-Pop รุ่นใหม่เนี่ยเขา
ๆค่ะ
ครับ
เป็นอะไรที่เขามีวัตถุดิบใหม่ๆให้เราเขามี
ครับ
ค่ะ
ความแบบเหมือนความ create ความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะแบบเฮ้ยลองร้องท่อนนี้แบบนี้แบบนี้ไหม
อืม ค่ะ
แล้วพอมาทำงานกับเขาเนี่ยต้องบอกว่า
อ๋อ
energy เขาไม่ตกเลย
ครับ
เออ
เราก็ต้องแบบใส่ energy เข้าไปด้วย
ค่ะ
อา
เขา T-Pop เป็น Teen Pop
อา
อา
ของเราเป็นเท่าป๊อป
โอ๊ย
เฮ้ย ก็ยังไม่ขนาด
T-pop
เราก็ยังเป็น T-Pop อยู
ยังไม่เท่า ยัง่เต้นแบบโอ้โฮสุดยอดอยู่เลยเออ
เออ แหมพวกเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่ เพราะเราก็รุ่นใกล้
ใช่
ๆกัน
ใช่ไหม
<laughs> ถูก
ใช่ไหม
เราก็อยากให้มันมีส่วนผสมของทั้งความเป็นป๊อปและความเป็น
ค่ะ
local ไทยก็
อ
ครับ
คือความเป็นกลิ่นลูกทุ่งเข้ามาเพราะว่าตอนนี้
า
อา
เรามาอยู่ในสังกัดของ Grammy Gold แล้ว
อ
ครับ ๆ
แต่ว่า Grammy Gold ในสังกัดเราเนี่ยอันนี้ก็ผู้ใหญ่ก็จะฝากบอกมาหลายคนพอบอก
า
Grammy Gold ปุ๊บก็จะคิดว่าเป็นลูกทุ่ง 100% เลย
อืม
อืม
แต่ Grammy Gold ของเราตอนนี้มี unit ที่ชื่อว่าไทยเดอล่าเป็นไทยนิยมครับก็จะมีไอซ์มีน้องแพรชนาคลื่นเพิ่ง100
ค่ะ อา
ครับ
ล้านวิวไปเพิ่ง100 ล้านวิวไป
อ๋อ
น้อง มินตราอินทิรา
อาน้องมินตร
อืม
น้องมินตราครับใช่
า
ครับ
อืม
แบบนั้น
คิวงานตอนนี้คงปังทั้งปีแล้วใช่ไหมคะไอซ์
อ๋อ น่าจะวางยาวทั้งปีแล้ว
สอง คนนั้นใช่ไหมครับ
<laughs> ของไอซ์ด้วย
เอ๊ยไอซ์ศรัณยูสิครับ
<laughs> ก็ได้อยู่ครับก็ยังเปิดรับอยู่เรื่อยๆ
พี่ไอซ์ศรัณยูเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ครับงานเลี้ยงภายในไว้ใจไอซ์ศรัณยู
อา
อา
อีเวนต์เมื่อไหร่ไว้ใจไอซ์ศรัณยู
แต
ติดต่อได้ขอให้รวยขอให้รวยกันทุกคนอืม
่ คืองานเนี่ยผมคิดว่าน่าจะแน่นอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าอาชีพนักท่องเที่ยวล่ะ
ครับ
ก็ยังไม่เลิกการเป็นนักท่องเที่ยวน่า
นักท่องเที่ยวก็คงยังทำอยู่
ครับผม
ยังมีอยู่
ก็ เดินทางออกไป ทั่วโลกใบนี้เดือนละครั้งยังทำได้แต่ว่าเป็นประเทศใกล้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ๆก็อาจจะเป็นอยู่ในโซนเอเชียหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อ
แต่ว่าในป
อ๋อ
า
ระเทศที่เคยทำได้เดือนละอาทิตย์ละ1ครั้งเนี่ย
ครับๆ
อันนั้นจะดูบ้าคลั่งเกินไป
เออเพราะเดินทางมันเหนื่อยนะ
<laughs> ก็เลยเหลือตอนนี้เดือนละครั้งแล้ว
เดือนละ
ครับ
นะครับใช่
ครั้งนะคะก็ยังสามารถติดตามของไอ
อืม
ใช่เป็นความสุขเป็นความสุขครับผม
ซ์ได้นะคะในเรื่องของการเดินทางเติมสุขให้เราและถ้า
ครับ
ใช่ครับ
หากว่าจะต้องแบบอยากจะรวยขอให้รวยมันต้องมีท่าเต้นเต้นรับทรัพย์ยังไงอะ
เพราะเมื่อกี้เห็นเต้นเยอะมากท่าแบบเยอะมากผม
เออ ท่าเต้นสอนพี่ฝนกับพี่เต๋อหน่อยได้ไหมอะ
ใช่ไหมจริงๆพอเต้นไปแล้วคนบอกอุ้ยเต้นยากแบบเต้นตามไม่ได้จริงๆเต้นแบบว่าเขาเรียกเต้นแบบไม่สนิทกับร่างกายตัวเอง
ครับ
เออ
ง่ายๆเลย ขอให้รวย
อ่ะขออ่ะขออย่างงี้
ขอให้รวยจ้ะ
ครับเอามาพี่ฝนพี่เต๋อ
ขอให้
จ้ะ
ขอให้รวย
รว ย
ขอให้รวย
ขอให้
ขอให้
แจกเงิน
รวยอ่ะแจกเงิน
รวยอ๋อนี่แจกเงินเออนี่รวยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ
ให้ถูกหวยได้เป็นเศรษฐ
เศรษฐี
ี
ฮาน่า
ให้โชคดี
ฮาน่า
ดีโชคด
โชคดีมีคนรักดีๆ
ี
ขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวยขอให้รวย
เอารวยต่อเนื่อง
อ่ารวยรวย
รวยรวยรวย
รวยรวยรวย
รวยรวย
รวย
รวยอา
เอางี้ เรามีเพลงเรามีเพลง
โอ้
เดี๋ยวเต้นพร้อมๆกัน 3คน
เอามาสิ ได้สิครับมา
ครับผม
โอเค มาค่ะเพลง มา
อ้าว
อา
ได้เป็นเศรษฐี
มาให้โชคดีโชคดีมีคนรักดีๆเอาขอให้รวยขอให้รวยอีกทีได้ไหมพร้อมกันป่ะขอให้รวยขอให้รวยให้ถูกหวยได้เป็นเศรษฐ
ให้โชคดีโชคดี ดีขอให้รวยขอให้รวย ขอให้รวยขอให้รวย เป็นเศรษฐี
ีให้โชคดีโชคดีมีคนรักดีๆขอให้รวยขอให้รวยอวยพรอย่างสุดๆเอารวย
ให้โชคดีโชคดี ขอให้รวยขอให้รวย
รวยรวยรวยเอ
รวย
น่ารักมากๆเลยถ้าเต้นไม่ยากทุก
อ น่ารักน่ารัก
ครับ
คนสามารถเต้น
เออ
challenge ได้
ใช
ใช่
ขอให้ร่วยนะคะ
สามารถแบ่งการเต้นเป็นแบบไม่สนิทกับร่างกายตัวเองก็ 10%
อ๋อ
ถ้าแบบเริ่มสนิทหน่อยก็สักประมาณ 50%
ของผมเมื่อกี้เนี่ยน่าจะประมาณ
50
5.5 ร่างกับ
<laughs> เดี๋ยวก็สนิทเดี๋ยวก็สนิทกับตัวเองเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ร่างกับมันไปไม่ตรงกันน่ะ กับจังหวะเพลงอะแต่เดี๋ยวสนิทเดี๋ยวสนิท
เดี๋ยวสนิท
เดี๋ยวขอ
เดี๋ยวสนิท
แน่นอนเต็ม
ซ้อมก่อน
แน่นอน
ร้อย เดี๋ยวให้ไอซ์ฝากผลงานกับ
ครับผม
ครับผม
เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พ่อๆ แม่ๆ ที่ดูอยู่หน่อยค่ะ
ฝากด้วยครับวันนี้ก็เป็นซิงเกิลใหม่ที่อยากให้ทุกๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้เลยนะครับร่ำรวยทั้งเงินทองแล้วก็ร่ำรวยทั้งความสุขนะครับเข้าไปฟังเพลงนี้ได้นะครับที่เข้าฝากทุกคนเลยนะครับอยากให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองแล้วก็ร่ำรวยความสุขนะครับเข้าไปฟังเพลงนี้ได้นะครับที่ทุกช่องทางเลยของ
ค่ะ
GMM Music นะครับที่ Grammy Gold Official ที่ GMM Grammy นะครับไอซ์ ศรัณยูก็จะทำเพลงแล้วก็จะเอามาฝากทุกๆคนที่ NineEntertain ทุกๆ
ครับผม
3-4 เดือนเราก็จะได้เจอกัน
ใช
เจอกันบ่อยๆ
นะครับเราก็จะทำเพลงออกมาให้ได้ฟังกันเรื่อยๆครับเพลงนี้ขอให้รวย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 ค
่
โอ
ร
น้
ั
ย
ี่ขอให้พี่
บ
น่ารักมาก
ไอซ์รวยๆเช่นกันนะคร
ขอบคุณมา
ๆขอบ
ั
ก
คุณไอ
บขอบคุณคร
ครับขอบคุณมากครั
ซ์มากๆเลยนะค
บ ฝากติดตา
ับ
ะ
มด้วยขอให้รวยพี่ไอซ์ ศรัณยูนะครับ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราทั้ง3คนลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีคืนนี้ใน Entertain Night Live สองทุ่มครึ่งนะคะ
ครับผม
ขอให้รวยกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีคร
ขอให้รวยค
ะ
ับ
รับสวัสดีครับ
ขอให้รวยขอให้รวย ขอให้รวยขอให้รวยให้ถูกหวยได้เป็นเศรษฐี ให้โชคดีโชคดีมีคนรักดีๆขอให้รวยขอให้รวย